สวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีทุกคนในคลิปที่แตกต่างไปสักนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าของเราเป็นคลิปคั่นเวลานะทุกคนนะครับ เรายังไม่ได้เปลี่ยนแนวนะครับทุกคนเรายังเป็น เอฟ ซี สมเกียรติจันทา ปีนี้ของเราเป็น MotoGP Thailand แล้วนะครับสมเกียรติของเราไม่ใช่ โมโต ทู แล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้เรามาในคลิปคั่นเวลานะครับเพราะว่าช่วงนี้ข่าว MotoGP ก็ต้องบอกว่าก็เงียบๆหน่อยเพราะยังไม่เปิดฤดูกาลนะครับ ก็จะเปิดฤดูกาลกันในเดือนมีนานะครับ คลิปนี้ก็คั่นเวลากันสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเรายังไม่มีข่าวอะไรมากมายนะครับ ก็เลยพามาชมบรรยากาศยามเช้านะครับที่รักไทยนะครับแม่ฮ่องสอนนะครับ นี่เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับเช้าที่ยี่สิบห้ามกรานะครับ หกโมงเช้านะครับ นี่ หกโมงครึ่งแล้วครับตอนนี้ ฟังเสียงไก่ขันนะครับดูหมอกนิดๆนะครับ แปดเก้า องศาโอ้โหหนาวนะครับหนาวทุกคนก็รออย่างใจจดใจจ่อนะครับว่าอยากให้ถึงเปิดฤดูกาลเร็วๆสักทีนะครับสำหรับ MotoGP ปีนี้นะครับเป็นปีแรกของคนไทยนะต้องบอกอย่างนั้นนะครับ มันเป็นปีประวัติศาสตร์นะครับ ผมก็รออย่างเต็มที่เหมือนกันนะครับทุกคนไม่ใช่ว่าโอ้โหไม่ใช่ว่าไม่ใจร้อนนะอยากให้ถึงฤดูกาลนะครับหลายคนก็ถามว่าเออทำไมไม่เห็นมีข่าวช่วงนี้มันปิดฤดูกาลนะครับทุกคน คนที่ติดตามก็จะทราบนะครับแต่ว่าบางท่านดูข่าวแวบๆแล้วก็เอ๊ะแข่งเมื่อไหร่นะครับ เราก็เลย ถือว่าเงียบเลยครับช่วงนี้ไม่ได้พูดคุยกันเท่าไหร่นะครับ เอาคลิปนี้มาคั่นเวลาสักเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับ นี่คือหมู่บ้านรักไทยนะครับ ที่แม่ฮ่องสอน วันนี้ยี่สิบห้ามกราคมหกแปดนะครับไม่รู้ว่ามี เอฟ ซี สมเกียรติจันทานะครับมาเที่ยวกันหรือเปล่านะครับโซนนี้ ถ้ามาก็เผลอๆอาจจะได้เดินสวนกันกับผมนะครับแต่ว่าอาจจะไม่รู้จักกันนะครับ นี่ครับบรรยากาศที่พักนะครับในบรรยากาศที่พักนะครับก็อยู่โดยรอบนะครับแต่ว่า ไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับ เราให้ดูวิวเฉยๆนะครับ ถึงรู้จักผมมาแจ้งก็ไม่ได้มีส่วนลดอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นก็ชมวิวไปครับ เอา นะครับ จากที่พักนะ วิวจากที่พักผม นะครับ มองลงไปนะครับ ข้างหน้านะครับ ข้างหน้าที่เป็นหมอกนะ ตรงนั้นคือหนองน้ำที่เขาล่องเรือนะครับ ที่เป็นหมอกถัดจากตึกที่อยู่ตรงกลางภาพนะครับ ครับ เราอยู่ไกลหนองน้ำหน่อย จริงๆมันมีที่พักริมหนองน้ำราคา หลักพันก็มีนะทุกคน อันนี้ถามคนขับรถตู้นะ บางทีเราดู ในเน็ตอาจจะดูแพงแล้วก็อาจจะดู ต้องระวังมิจฉาชีพนะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่า มาจองในพื้นที่นะทุกคนโทรถามพวกรถตู้บริการนะ รถตู้ที่เหมานะครับ จากเชียงใหม่อย่างเงี้ย เขารู้จักนะครับ เพราะว่าเขาวิ่งตลอดนะครับ นะครับ ให้ฟังเสียงธรรมชาติสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวใกล้ๆกุมภานะครับ น่าจะมีข่าว อะไรที่มีการเคลื่อนไหวของสมเกียรติจันทราเรา มากขึ้นนะครับ เพราะว่ามันจะเข้าสู่การแข่งขันในมีนาแล้วนะครับทุกคน นะครับ หลังจากนี้ คือช่วงหลังช่วงมกราเนี่ยมันเงียบธรรมดาข่าวนะครับ พอเราปิดฤดูกาลนักแข่งเขาก็ มีซ้อมบ้างไปพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือทั้งปีอ่ะเขาแข่งทั้งปี มันก็จะมีช่วงมกรานี่แหละครับ ที่เขาได้พักแบบ ยาวๆอยู่กับครอบครัวนะครับ ก็คือเขาก็จะติดต่อกับทีมบ้างเป็นระยะ แต่ว่ามันจะไม่ต่อเนื่อง เป็น เป็นช่วงพักของเขานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาพักเหมือนกันนะทุกคน โอเค ยอดเยี่ยมมากนะครับ บรรยากาศยามเช้าที่แม่ฮ่องสอนนะครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับ สมเกียรติจันทรารอติดตามเชียร์เลยนะครับทุกคน ปีนี้ต้องบอกว่าประวัติศาสตร์ชาติไทยจริงๆนะครับ เนี่ยครับ หมอก หมอกนะครับ ยามเช้าเนี่ย หน้าที่พักเนี่ย นะครับทุกคน โอเคนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ คั่นเวลาสั้นๆเล็กน้อยนะครับ นี่บรรยากาศรักไทยนะครับ ถ้าใครอยากมาเที่ยวนะครับ ก็ฝากเรื่องที่พักว่ามันมีนะครับ รอบๆ ไอ้หนองน้ำเนี่ยนะครับ โทรถามนะครับ เพราะว่าใน Agoda อาจจะไม่ค่อยมีนะ โทรถามจากพวก รถเช่านะครับ เขาจะรู้นะครับ ถ้าเราเช่ารถอย่างเงี้ยให้เขาหาให้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเขารู้จักกันนะครับ พวกรถเช่ากับที่พักเนี่ยเขามักจะรู้จักกัน โอเคครับผมสำหรับคลิปคั่นเวลารักไทยแม่ฮ่องสอนครับผม